ชีวิตช่วง ที่นิกทำเพลงหรือทำคอนเสิร์ตเนี่ยเป็นไงบ้างเหรอพี่
ก็ feel ประมาณนี้เลยนะ ก็คือทุกอาทิตย์อะ อาทิตย์หนึ่งบางทีแบบ คือจะบอกว่าทุกวันเลยนะ เพราะว่ามันทัวร์กลางคืนด้วยแต่ไอคอนเสิร์ตใหญ่ๆอย่างเงี้ยทุกอาทิตย์เลยเสาร์อาทิตย์สมัยก่อนนะเจ็ดสีคอนเสิร์ตอะไรก็ว่าไปอะนะ แล้วก็ต้องมี sound check มีซ้อมแล้วก็เย็นๆก็เล่นโอ้โหคนที่เป็นหลักหมื่นนะ เฉพาะแค่แบบว่าเดอะมอลล์บางแคอะ โอ้โหบางทีล้นเลย3-4 หมื่นคนเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าคอนเสิร์ตใหญ่แถวไอ้รามคำแหงนะ MCC Hall อ่ะ โอ้โหที่งานจัดของ RS นะโอ้โหคอนเสิร์ตที่คนแม่งสมัยก่อนเยอะว่ะถ้าจำไม่ผิดมี6-7 หมื่นคนอะไรอย่างน้อยคือเป็นเรื่องปกติเลย แต่ว่าสมัยเนี้ยคือแบบผิดปกติแล้วคือแต่แค่ยุคนั้นมันเป็นยุคที่แบบ มันไม่ได้มีโซเชียลมีเดียมี YouTube มีอะไรบันทึกมากนะคือถ้าใครอยู่ยุคเขาเรียกยุคทองของศิลปินจะรู้เลยว่า โอ้โห แม่งเหมือนกับศิลปินต่างประเทศอะ สมัยก่อนเวลาเดินเข้าห้างนะ โอ้โหรปภนี่แบบเป็น20-30คนน่ะ คอยบล็อกทางอะแล้วก็แบบ คนแม่งออกต้อนรับตลอดทางอะอารมณ์ก็เหมือนแบบพวกแบ็คพิงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเกาหลีทุกวันนี้เลย สมัยก่อนเป็นอย่างนั้นแล้วก็ขึ้นรถตู้ทีนะรถตู้แม่งประมาณ2-3คันมีรถตำรวจด้วย รถตำรวจมอเตอร์ไซค์นำทางแล้วแบบโอ้โหคนแม่งขับมอเตอร์ไซค์วิ่งตามอ่ะอย่างบางทีไปลงคอนเสิร์ตทัวร์ต่างจังหวัดใช่ป่ะเวลาลงเครื่องปุ๊บเจ้าภาพมารับอ่ะ โหคนแม่งแบบมารอรับถึงสนามบินแล้วขับตามไปถึงโรงแรมอ่ะ นะอันนี้คือแบบบอกได้เลยว่า มันเป็นยุคทอง แต่ยุคนี้คือแบบมันไม่ได้ขนาดนั้นแล้วไงเพราะว่าสมัยนี้คือด้วยความที่มันมีโซเชียลมีเดียใช่ป่ะแล้วศิลปินมันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าทำให้เหมือนกับง่ายกับการเข้าถึงศิลปิน สมัยก่อนยุคผมเนี่ยเมืองไทยศิลปินมันยังไม่เยอะ แล้วช่องทางที่ดูได้อย่างเดียวก็คือทีวี ดังนั้นเนี่ยคือแบบ โอ้โหอะไรออกมาเนี่ยคนรีบคว้ากันอย่าง magazine อะ magazine บางทีขึ้นปกแล้วอะไรเงี้ย คนจะจำเลย คนจะจำเพราะว่ามันจะต้องวางตรงแผงแล้วอย่างเงี้ยคนก็รีบแห่กันไปซื้อ สมัยก่อนนี่คือแบบเป็นยุคที่แบบ คอนเทนต์มันมีมูลค่ามากพ็อกเก็ตบุ๊กอ่ะเขียนทีอ่ะออกมาเล่มนึงนี่โอ้โหขายกันแบบตะบี้ตะบัน เดี๋ยวนี้แบบมันเปลี่ยนไป เพราะว่ามันเข้าถึงได้ง่ายพูดง่ายๆมันถูกแชร์ตลาดนึกออกป่ะอย่างสมัยก่อนจะเป็นศิลปินนี่คือยากมากนะ แต่เดี๋ยวนี้โอ้โหทำเพลงง่ายๆแล้วก็ขึ้นดีดขึ้น YouTube ก็กลายเป็นศิลปินละอะไรอย่างเงี้ยเลยบอกว่า value มันไม่เหมือนกันแล้วนึกออกป่ะเออแต่ถามว่าแบบโอ้บางคนแบบไม่เข้าใจไงบางทีคือคำว่า viral อ่ะมันเป็นมานานแล้วแต่แค่คำนี้มันเพิ่งมีไงนึกออกป่ะจริงๆแล้วโอ้ยุคเมื่อก่อนมันยิ่งกว่านี้เยอะนะถ้าใครอายุเยอะๆหน่อยอ่ะก็จะรู้ดีนะประมาณนี้